ตอนนี้น้องๆเต้นประกวดกันแล้วนะครับท่านผู้ชม ดูเอานะครับ เลือกดูเอา เฮ้ยไอ้นี่โยกแล้วเว้ยโยกแล้ว โอ้ยเต้นแล้วเต้นแล้วท่านผู้ชมเต้นแล้ว อ่ะมิ่ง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 เฮ้ยเฮ้ย <laughs> แล้วกันเฮ้ย เออมิ่งเต้นแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเออ โอ้มิ่งเต้นเก่งแท้มิ่งเนี่ย เฮ้ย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 โอ้โหดูน้องมิ่ง ดูด้านหน้าครับดูด้านหน้า เลือกดูเอานะท่านผู้ชม ชอบเชือกไหนก็เลือกดูเอา โอ้ดูดูดูมิ่งมิ่ง ว้า น้องมิ่งเต้นเก่งมากเลย
มาดูความสามารถของแต่ละคนนะคะ เสียบอลไม่เอาคะแนนนะลูกนะลูก ทำไมหนูไม่เอา
จ้ะ น้องมิ่งเต้นเก่งมากเลยเนี่ย
โอเค อีกรอบหนึ่งแล้วกันดูเหมือนไม่สะใจนะคะแต่ละคนบอกว่ามันติดลมขอเต้นต่อได้ไหม มันติดลมขอเต้นต่อได้ไหม
เอ้าฝั่งนู้นนอนแล้วฝั่งนู้นนอนเล่นแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้นะคะเดี๋ยวขอเชิญน้องๆนะคะน้องๆนักเรียนนะคะที่เตรียมประกวดแต่งตัวสวยๆลงมาเต้นกับพี่ช้างหน่อยเร็ว มาเลยค่ะ
เอ้าน้องคำคูณเราหายเลยตอนนี้โดนเพื่อนๆบังแล้ว
ลงมาเต้นกับพี่ช้างหน่อยเร็ว ลงมาเลยลงมาลงมาเลยค่ะ แต่งตัวสวยๆลงมาเต้นกับพี่ช้างหน่อยเร็ว
อ้าว โอ้ยเพลงจบ
คนกำลังห่วงโอ้ยฟิวขาดเลย สักครู่นะคะสักครู่นะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเอามิ่งเอามิ่งเอามิ่ง เออ วันนี้เรามาดูน้องมิ่งนะวันนี้นะ เฮ้ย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  โอ้ดูเหมือนเขาจะมีความสุขนะ แล้วพ่อควานทั้งช้างเลยนะ
เด็กๆนะคะเด็กๆนะคะมาเต้นกับพี่ช้างได้เลยนะคะมาเต้นกับพี่ช้างได้เลย
โยโยโยเอา ฝั่งนี้ควานช้างเต้น ฝั่งนี้ควานช้างเต้นครับ ช้างไม่เต้นไม่เป็นไรควานช้างต้องเต้น
พาข้อมูลแจกขนมนะคะ พาข้อมูลแจกขนมนะคะไม่อยากเต้นแล้วนะคะอยากได้ขนมอย่างเดียวใครแต่งตัวชุดสวยๆมาเต้นกับพี่ช้างได้เลยใครแต่งตัวชุดสวยมาเต้นกับพี่ช้างได้เลย
เอ้า โอ้ เอ้าวิ่งเอ้าวิ่ง โอ้ เฮ้ยเฮ้ยถือธงด้วยเว้ย โอ้ยคำน้อยเราอยู่ด้วยนะ โอ้ ไม่รู้จะดูเชือกไหนเลยตอนนี้ ดูบัวดูบัวดิ
มาน้องเอปรบมือให้น้องช้าง
เอ คำน้อยเราไม่ออกมาเลยนะฮะ
โอ้โหเต้นกับเขาของลูกเชือกได้เลยบางตัวบางเชือก
โอเคนะครับท่านผู้ชม
สำหรับใครที่อยากมาถ่ายรูปกับน้อง
เดี๋ยวเราจะขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะ นาทีต่อไปก็เดี๋ยวเราจะรับคงรับแขกอย่างนี้นะครับผมก็ต้องไปดูช่วยกันดูช้างนะไม่มีใครถ่ายคลิปวิดีโอให้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ